โอเคครับทุกคน วันนี้ผมออกหมายลุยน้ำครับทุกคน น้ำเยอะครับทุกคน ครับวันนี้เจอกันเช่นเคยครับกับช่อง Abae Infinity ครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งด้วยครับ วันนี้เราลุยน้ำอีกแล้วครับทุกคน เราจะไปหมายเด็ดครับวันนี้ เราจะไปดูที่ว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ โอเคครับทุกคน โอ้ยน้ำลึกครับทุกคน น้ำนี้มันจะคันๆหน่อยครับหรือว่ากาต้ากาต้าครับทุกคน แล้วหมายนี้ปลาจะก็เยอะครับทุกคน โอเคครับกำลังเข้าอยู่ครับทุกคน โอเคเราเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือไม่ครับวันนี้ โอ้อากาศดีวันนี้ครับ เข้าข้างในก็ลึกอยู่นะครับทุกคน ครับ วันก่อนเราทำคลิปสไปเดอร์แมนนี่ติดลิขสิทธิ์ครับทุกคน เลยเราจะไม่พยายามทำต่อครับทุกคนเราจะไปทางตกปลาโดยตรงครับทุกคน เราจะไม่ใส่คนคนอื่นใครใส่ เราจะทำแบบสไตล์เราครับทุกคนเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ยทำไมยิ่งลึกวะนี่ ดูครับทุกคน หัวเข่านี่ ดูครับ เปียกหมดเลยครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคน หมายนี้ ถือว่าเด็ดสุดๆครับ ในบรรดาลิปะซังโงครับ เนื่องจากว่า มีทุกอย่างครับในนี้ปลาชะโดปลาช่อน โอเคครับทุกคน ใกล้ถึงแล้วครับ มันต้นยักษ์ก็ โอเคครับ โอเคครับดูครับ สภาพไม้ครับ ไม่เห็นผมลงได้ไงครับ โอเคครับเราจะลองตีไม้ได้ครับทุกคน โอเคครับ โอเคครับ เรามาตีไม้แรกดูครับลุ้นว่า มีตัวไหมครับ ไม้นี้ผมเคยได้ปลาช่อนใหญ่ครับ ประมาณ สอง สองโลสี่ขีดครับตรงนี้ ครับวันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมครับ เรามาตีแบบ ไม่มีเคาะไม่มีอะไรครับไม้ธรรมชาติล้วนๆครับ ดูซิว่าจะกัดไหมครับ ตีไกลครับทุกคน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับทุกคนไม้ที่สองไม่มีอะไรครับเงียบอยู่ครับ เรามาลองตีไม้ที่สามดูครับ โคตรไกลแล้วทุกคน โอเคครับทุกคน ลากอยู่ครับลากลากลากเข้าไปครับ ถ้ามีนี่โดนแน่ครับทุกคน เงียบอยู่ครับไม้ที่สาม โอเคจะไปอยู่นี่ต่อครับ โอเคครับไม้สุดท้ายก็กองกลับครับ กองกลับไม้สุดท้ายครับขอครับ โอเคครับ ฝั่งนี้สุดท้ายครับ โอเคครับมันขึ้นจิบพอดีครับ ไหนครับกัดดูให้หน่อยดิจะกลับแล้วนี่ ไม่เอาครับทุกคน ดูทางครับทุกคน ไม่เข้ามาประมาณสามวันเองครับทางปิดแล้วครับ ทางธรรมชาติครับ นี่ผมอยู่บนโย่ครับทุกคนในน้ำแต่ว่ามี ที่ให้ยืนครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับแต่ผมเรียกโย่ครับ เอาแล้วว่าเคาะเมื่อกี้ ฮ่าเหนื่อยครับ กว่าจะเจอ ปลาอะไรครับ
Okey, okey, okey. Temu anak le.
Mana?
Pak pakai.
Oh, bukan ngak lu mungkin dah tu mungkin tu masuk lah.
Oh.
เออ โอ้ เอฟ ซี โทรมาครับชวนไปตีลูกคอกชะโดครับ แต่ไม่เป็นไรเราอยู่ใหม่สวยแล้ว เราค่อยไปก็ได้ ไหนวะคอดเมื่อกี้ หายครับทุกคน ไม่เป็นไร เราตีตรงนี้ดีกว่า โอ้เมื่อกี้ยังมีเลย หายไปไหนวะ เอ้ โอ้ทางเข้าหกจัดครับทุกคน ต้องได้สักตัวดิ อุตส่าห์เข้ามาใกล้ๆ บ่อลึกประมาณ แมคโครครับ หายครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองตีฝั่งนู้นดูครับ ผมว่าน่าจะมีตัวครับ เอา น่าว่าจะเป็นข้อชันดูครับทุกคน โอเคครับ โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ตัวเลยครับ โอเควันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับเรามาดู อี พี หน้าต่อครับวันนี้ไม่ได้สักตัวเลยครับเดี๋ยวเราจะลุยน้ำกลับต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่ออยู่ครับตอนนี้กัดไม่โดน สองสามทีครับเมื่อกี้ โอเคครับฝากด้วยนะครับช่อง Abae Infinity ครับ